สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ได้ยินยายบลบ่ยายบลใส่สาย small talk เอาพี่น้องอยากไล่เสียงรถพ่อใหญ่ มาเป็นหมู่พ่อใหญ่คือเก่าล่ะ ในช่วงเวลา ตอนนี้ จะ4 โมงแลงของประเทศสวีเดนพี่น้อง บ้านเฮาก็สิ4 5 6ก็สิประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มแม่นบ่2 ทุ่มกว่าๆสิ3 ทุ่มแล้วเนาะ มานั่งกัน5 ชั่วโมงพี่น้อง พากันออกจากบ้าน3 โมงแลง สัวแล้วงานสัวนู่นนี่นั่นเอาขยะเอาหยังไปลงกลับไปออฟฟิศไปเอารถเข้าบ้านก็สิประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนคือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาสิให้ยายบลมา คือมาเปลี่ยนมื้อ ถ้ามื้อใด กลับไปเดึกๆจั่งซี้ คันมากาแลง มื้ออื่นนี่คือเรานอนตื่นสวยล่ะ พ่อใหญ่เลาก็สิบ่ให้ยายบลมานำเลาก็สิให้นอน กินเมลอนพี่น้อง เนี่ยกินเต็มถุง ไปพ้อผัก กระเดาก็หลายหลาย แล้วก็เห็นผักตำลึงฝรั่ง ผักตำลึงฝรั่งที่เขาปลูกไว้นำข้างรั้วเห็นฮอยเขาเก็บอยู่แล้วยายบลก็ไปเห็นอยู่ใน คลิป YouTube ช่องใดเนาะเพิ่นถ่ายให้เบิ่งยายบลว่ามันแม่นผักอันนี้ล่ะ มันเป็นผัก ตำลึงฝรั่งนี่ล่ะยอดเป็นตะลวกอยู่ อันแล้วก็หลายๆอย่างที่เราเห็น ที่มันกินได้แต่ว่ายายบลบ่เอาบ่กินน่ะพี่น้อง อันไหนที่พอสิกินได้ก็สิคิดว่าก็สิกินอยู่ อันไหนกินบ่ได้ก็บ่ได้กินบ่ได้กินข้าวเที่ยงได้กินอันเมี่ยงปลาแต่มื้อเช้าแต่ก่อนเที่ยงพู้นล่ะพี่น้องอันนี้มันก็สิ4 โมงแล้ว3 โมง4 โมงแล้วยายบลกินส้มเนื้อ ห่อข้าวมาพร้อม กระปุกข้าว ยังกินเต็มถุง ถุงกระดาษนี่บ่มีหยัง <laughs> พี่น้องบ่มีหยังมีแต่แนวกิน มันก็สิถือกินติล่ะนั้นหน้ารถพ่อใหญ่เนาะเปิด หน้าต่างมันก็ เป็นแล้วส้มเนื้อ มันส้มแล้วยายบลก็แล้วใส่ตู้เย็นไว้ ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ บัดนี้บ่มีเวลากินบัดนี้ เมื่อวานตำแซลมอน จับปลาแซลมอนใส่ ถ้วยขนมเส้น มื้อนี้ผัดกินอัน เมี่ยงปลาทูน่า แซ่บ มันก็บ่อยู่ท้องปานใดเด้มันก็หิวอีกคือเก่าตัวมันค่ำแล้วเนาะพี่น้อง หมู่บ้านนี่ ซิตี้นี่ งามแฮงพี่น้องงามงาม บ้านเขาเจ้าเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก เป็นระเบียบเรียบร้อยดี พ่อใหญ่เลาเอา ถังขยะขึ้นรถเด้แล้วใส่ ไฮดรอลิกดันอื้อๆอยู่ ขนมปังสำหรับพ่อใหญ่ ผลไม้สำหรับยายบล กินนั่งกินมันยัง กินแล้วก็เห็นบันไดงามๆก็ถ่ายคลิป เมื่อยกะบับเบาะ ปรับเบาะลงนอน <laughs> อยู่บ้านก็บ่มีหมู่ มานำพ่อใหญ่ก็พอได้ ให้เราเห็นหน้า คันยายบลบ่มานำจั่งซี้ บ่จะจอดรถนี่ด่าลิงไปตั้งแต่เดินบ้าน คือสิคิดฮอดเราหลาย รู้ว่า คันเราสิมานำเลาจั่งซี้เราอยากหยังเราก็แต่ง เก็บเก็บเก็บใส่ถุงกระดาษมา ชีวิตผู้เฒ่าในต่างแดนเนาะพี่น้อง คันยายบลคุยโทรศัพท์คันโทรศัพท์ทางบ้าน คันได้ยินเสียงเราคุย เบิ่งสีหน้าเราเด้ เพิ่นสิเบิ่งสีหน้าเราคันสีหน้าเราบ่เป็นตาน่ะ ถามเฮาโลด Your family have problem ถามเฮาเขาบอกว่าบ่มีหยังดอก นิดหน่อย นั่งเฝ้าเฮาล่ะ สังเกตว่าหน้าตาเฮาสิเป็นจั่งใดสิเครียดบ่ มีปัญหาบ่ คันเราวางโทรศัพท์ปึ๊บสิถามเฮาโลดห่วงใยเฮาคักปานหยัง ทางบ้านอยู่มีปัญหาเรื่องเงินบ่ เขาต้องการเงินติ แบบเราก็บ่เข้าใจเราก็บ่รู้เรื่องแม่นบ่เพราะว่ายายบล คุยภาษาอีสานคุยภาษาบ้านเฮาเราก็บ่เข้าใจเราก็บ่รู้เรื่องนำ พอเฮาเว้าจบเราก็สิถามล่ะ ทางบ้านอยู่มีปัญหาติ ยายบลก็ว่าบ่มีหยังดอก แต่ลิโตนเลาเลาเฮ็ดเวียกอะเลาเฮ็ดเพื่อหยังล่ะพี่น้อง ลำพังเลาน่ะบ่กินพอปานใดเดะ ฝรั่งเขาบ่ได้กินแบบจู้จี้จุกจิกลำลีลำไร เบิ่งซื้อหมากอันนี้มาสดสดเขาหัวก็เก็บมาใหม่ๆพี่น้องเขาก็เอาเข้าห้างไปใหม่ๆ ขวัญสด อยากแนวใดก็ซื้อให้เฮาบ่หาแต่ว่าอยากดอกถามว่ายายบล เลาสิถามยายบลล่ะว่า you want you ต้องการบ่ ยายบลคันถามยายบลยายบลสิ say no เราเลยบ่ถาม คันไปผู้เดียวนี่เก็บมาเก็บมา สิสังเกตเห็นว่าเฮา ซื้อมาแล้วเฮามักกินแนวใด นั่นล่ะเที่ยวหลังเราก็สิซื้อมาบ่ถามเฮาเลยล่ะ คิดฮอดตาเปาอาเปามักมัก ฟังกับอาเปานี่มักแรงสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กับองุ่นพี่น้อง มีคนถามยายบลว่า ยายทำเล็บอยู่ที่สวีเดนแพงไหม ยายบลบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดในร้านดอกพี่น้องตัดเอาเอง พ่อใหญ่พาไปซื้อสี พ่อใหญ่พาไปซื้อสีพาไป นั่นก็เลยซื้อสีซื้อหยังมาทาเอาเองมาล้างเอาเอง หวานอยู่พี่น้องหวานหวาน ยังฉ่ำเลย หน่วยใหญ่ๆ แซ่บ ว่ายายบลมักกินองุ่นมากกว่า องุ่นหน่วยใหญ่หน่วยดำมื้อนั้นน่ะแซ่บ แซ่บกว่าหน่วยกลม นั่งกินไป วางไว้ให้พ่อใหญ่ก่อน ฮ้อนแล้ววะ แล้วว่าแล้วฮ้อนมื้อนี้ ถอดเสื้อแขนยาวออก เดี๋ยว <laughs> แล้วหัวเราะแล้วหัวเราะยายบล นะ Good you look
Yes.
a good idea. <laughs> Yeah, darling, you take double.
Take with you?
อือฮะ
Okay.
สองเฒ่า สองตายาย <laughs> ฉันสิไปตัดผมออกกันนะเพิ่นว่า แล้วหัวเพิ่นเถิกหัวเพิ่นล้านทั้งเทิงเนาะ คนก็หน้าผากเถิกๆอยู่แล้วไปตัดผม มันนี่มันสั้นมันปัดบ่ได้ ยามลมพัดมามันก็ซี้ เพิ่นมาเฮ็ดงาน เพิ่นว่าเพิ่นรำคาญยายบลก็ว่าอยู่ใส่หมวก อยู่บ่ใส่หมวกน่ะหน้าผากหัวล้านแดงเบิดแล้วยายบลว่า แดดบ้านเขาเจ้าอ่ะ มันเป็นใหม่ๆแบบใดบุนี่พี่น้อง เสื้อยายบลมื้อนั้นใส่เสื้อ แขนกุด ดำเป็นกันเลย ดำเป็นกันไปเลย หวาน วีดดาลิง มันบ่แม่นว่าฮ้อน คือบ้านเฮาดอก บ้านเฮาฮ้อนมันก็ดำมันก็ดำไปนำกันแต่อันนี้ มันฮ้อนใหม่ๆแบบใดก็บ่รู้ บ่อนใดบ่มี เสื้อนี่ มันสิดำไปเลย เป็นหยังคือใส่หมวก ยายบลใส่ซื่อล่ะ มันเย็นหัว น้ำแมลง มันเย็นๆมาน่ะน้ำมูกไหลน้ำมูกย้อยเลย เจ้าเฮ็ดงานเป็นตัวไอ้ตนตะเลตน ถึงมันสิบ่แม่นว่าได้ยกได้แบกได้หามก็จริงอยู่พี่น้อง แต่มันใช้เวลา มื้อหนึ่งหลายชั่วโมงอยู่เดะเราเฮ็ด เราเนี่ย รถเนี่ยปีนขึ้นปีนลงน่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง มันเมื่อยนำขึ้นรถลงรถ มี FC ว่า เคยเห็นอยู่อั่น คือจั่งเขามีสองคนคนหนึ่งขับคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งมันบ่แม่นดอก เห็นแต่เขาไปผู้เดียวอันเนี้ย ถ้าสองคนนี่สิส่วนมากก็สิเป็น ยกพ็อกเก็ตใหญ่ ประมาณนั้น ถอดเสื้อแขนยาวถิ่มแล้วเรา เอาเดี๋ยวยายบลเห็นบ่ไหนงามๆยายบลก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง